สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับได้เวลาเชียร์ทีมชาติไทยกันอีกแล้ววันนี้ครับในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจะได้ติดตามการแข่งขันอาเซียนคัพนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มสาย เอ ทีมไทยตัดสินแชมป์กับทางสิงคโปร์เจ้าภาพเราเล่นเสมอได้นะครับเพราะว่าประตูได้เสียเราดีกว่าอยู่ลูกหนึ่งแต่เอาจริงๆนะครับฟุตบอลเล่นเสมออย่างที่หลายคนบอกมันเล่นยากจริงๆเอาเป็นว่ามองถึงการชนะเอาไว้ก่อนดีกว่าส่วนเรื่องของการจะไปกำหนดการแข่งขันของอีกสายหนึ่งเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับว่าเราต้องเจอใครเราจะได้ลุ้นกันต่อในวันอาทิตย์ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นเวียดนามจะเป็นอินโดนีเซียหรือแม้แต่มาเลเซียที่จะต้องตัดกันเพื่อลุ้นเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเรากลับมาที่กลุ่มของไทยก่อนดีกว่าเราจะผ่านจุดนี้ไปยังไงคือการที่ต้องเป็นแชมป์กลุ่มก่อน ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเราเล่นตามมาตรฐานของเราถ้าเราดีจริงเราต้องเอาชนะได้ทุกทีมสิงคโปร์เป็นด่านสำคัญอีกหนึ่งขั้นของทีมชาติไทยและก็ระบบก่อนหน้านี้มาโนโพกิ้งทำมานะครับ สามสี่ แผนเราเห็นหมดแล้วตอนแรกคิดว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง จะเป็นไม้เด็ดของมาโนโพกิ้งเพราะเราเห็นเขาทำในบอลลีกมาอย่างต่อเนื่องกับแบงคอกยูไนเต็ดแต่สุดท้ายนะครับ formation ที่ลงตัวของทางมาโนโพกิ้งกลับเป็น สี่ สี่ สอง Diamond ซึ่งเป็นแผนที่แทบไม่ได้ซ้อมกันเลยนะครับเพิ่งจะซ้อมกันวันสองวันก่อนจะนำมาใช้ในเกมกับทางพม่าซึ่งเราชนะ สี่ศูนย์ แต่ด้วยคุณภาพของตัวผู้เล่นก็ต้องยอมรับนะครับว่าการปรับตัวมันยังไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การเคลื่อนที่ของสี่ตัวตรงกลางมันลงตัวแล้วก็มีตัวประสานด้านข้างซ้ายเป็นธีราทรขวาเป็นนฤบดินทร์ทำให้เราได้ชุดผู้เล่นที่ค่อนข้างจะลงตัวใครติดตามคิดไซโค้งต่อเนื่องจะเห็นเลยนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นชุดไหน สี่ สอง Diamond เป็นชุดไหนแล้วก็ สี่ สาม สาม หรือว่า สี่ หนึ่ง สอง สาม เป็นชุดไหนบ้างแผนโดยรวมประมาณนี้นะครับดังนั้นผมไม่พูดละเรื่องของแผนหลักๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะใช้ ชุดไหนลงเล่นมันก็จะมีผู้เล่นตัวหลักๆเนี่ยบล็อกเอาไว้อยู่แล้ว ค่อนข้างชัดเจนหลังจากผ่านมาสามเกมแต่ว่าเอาตรงๆนะครับผมมองฉีกไปเลยว่าสมมุตินะครับ เราคิดว่าเกมนี้เนี่ย จะให้มีโอกาสได้ลองผู้เล่นอีกแล้วหลังจากผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและมาโนโพกิ้งก็ยืนยันว่าต้องการใช้นักเตะทั้งหมดสามสิบคนหายไปสองคนคือโจนาธานเข็มดีกลับไปเดนมาร์กแล้วก็กวินธรรมสัจจานันท์กลับมาเยี่ยมคุณพ่อที่ป่วยอยู่ที่ประเทศไทย ตกแล้วรวมเหลือยี่สิบแปด การใช้นักเตะหลักๆเลยที่ยังไม่ลงสนามเนี่ยนะครับศิวกรเตียตระกูลเจนภพโพขี มีโอกาสไหมในเกมนี้ที่สองคนนี้จะได้ลงวีระเทพป้อมพันธ์ในหนึ่งคนพี่ชายอุทราด้วยและเรื่องสำคัญที่เราต้องไม่ลืมนะครับมาโน่โพกิ้งก็ให้สัมภาษณ์ออกมาเองว่าณขนาดนี้มีนักเตะตัวหลักที่เสี่ยงอาจจะติดโทษแบนในรอบรองชนะเลิศกรณีที่โดนใบเหลืองสะสมครบสองใบในเกมสุดท้ายตอนนี้สามคนมีติดเหลืองอยู่แล้วนะครับคนละหนึ่งใบนั่นก็คือวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญชนาธิปสงกระสินแล้วก็สารัชอยู่เย็น สมมุตินะครับไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ตัดสามคนนี้ออกไปเลย อย่างชนาธิปกับสารัชเนี่ยผมเชื่อว่าควรจะต้องพักก่อนเพราะมันเสี่ยงไม่ได้แต่ในรายของวรชิตในกรณีจะลองวรชิตเกมนี้มันก็มีความน่าสนใจเพราะว่าถ้าเกิดวรชิตเกิดโดนแบนขึ้นมาตัวหลักยังคงเป็นชนาธิปมีตัวสแปร์เป็นปกเกล้าอนันต์อยู่แล้วก็ถือว่าได้ให้โอกาสกับยิมเต็มที่ในนามทีมชาติชุดใหญ่เพื่อให้เขาเรียกความมั่นใจแล้วก็ปรับจังหวะในเกมที่สำคัญเหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าด้วยคุณภาพตรงนี้นะครับไม่ได้หนีกันมากถ้าเราไม่ได้จัดระบบที่ซับซ้อนจนเกินไปและนักเตะไม่เข้าใจสิ่งสำคัญที่ผมจะสื่อสารก็คือว่าถ้าเราลืมไปเลยนะครับกับผู้เล่นชุดหลักสมมุติว่าพักให้หมดเลยแล้วเอาชุดที่คิดว่าควรจะได้ลงกับเกมเกมนี้ดังนั้นถ้าเราอ่านใจมาโน่โพกิ้งมีความเป็นไปได้หรือเปล่านะครับที่อาจจะต้องพักนักเตะไปเลยถึงแม้ว่าโปรแกรมหลังจากนี้เนี่ยจะมีเวลาอีกประมาณสัก สี่ห้า วันก่อนจะกลับมาแข่งในรอบรองแต่สิ่งสำคัญก็คือนอกเหนือจากการพักฟื้นเพื่อให้เกิดความสดแล้วในเกมเกมนี้ถ้าคุณส่งตัวหลักลงไป แล้วเกิดดันเจ็บขึ้นมาเสียของมากๆนะครับในรอบรองชนะเลิศเป็นรอบที่เราต้องเน้นและเอาจริงเพื่อผ่านเข้าสู่รอบชิงมันเป็นรอบสำคัญที่เราทำดีมาตลอด ถือว่าเกมนี้ผมลองด้วยความต้องการและผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันกับหลายตำแหน่งที่จะลงเพราะว่าพอเรามาจัดดูแล้วเนี่ยนะครับจริงๆมันไม่ได้เป็นรองสิงคโปร์ครับในเรื่องของคุณภาพผู้เล่นตัวต่อตัวแต่มันจะเป็นรองเรื่องความเข้าใจมากกว่าอันเนี้ยจะปรับยังไงกับระบบที่มาโน่ต้องใส่ผมก็คิดว่ามันต้องเป็นแท็กติกที่ไม่ซับซ้อนก็เลยมองไปที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นระบบแรกในความคิดผมสำหรับการเจอกับสิงคโปร์โดยใช้ผู้เล่นชุดสำรองลงเป็นหลักครับนี่แหละครับคือระบบการเล่นแล้วก็นักเตะที่ผมคิดว่ามีโอกาสจะต้องลงในเกมนี้นะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ส่งลงเนี่ยก็ไม่รู้จะไปเปลี่ยนในเกมไหนแล้วนะครับเพราะหลังจากนี้มันจะเป็นเกมที่กดดันตลอดและมีโอกาสจะเล่นกันยืดเยื้อคนที่ลงไปต้องสามารถที่จะพลิกเกมได้จริงๆและมีประสบการณ์ในเวทีระดับชาติมาพอสมควรก็เลยมองไปที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยประตูผมเชื่อมั่นว่าต้องพักบอยฉัตรชัยแล้วส่งศิวรักษ์เทศสูงเนินลงสนามนะครับประสบการณ์ไม่ได้เป็นรองกันเลยนะครับทั้งบอยแล้วก็แชมป์ที่สำคัญในแชมป์เองเป็นอดีตกัปตันทีมในชุดของอากิระนิชิโนะนะครับก็ไม่ได้ผิดอะไรที่เขาจะต้องนั่งสำรองทั้งทัวร์นาเมนต์ในเมื่อโชว์ฟอร์มดีในลีกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดส่วนกองหลังสี่คนแผง back four นะครับซ้ายเนี่ยต้องเป็นหน้าที่ของสุริยาควรจะได้เห็นเขาสักทีนะครับเจ้าเทคเพราะว่ารอการเล่นทีมชาติชุดใหญ่มาอย่างยาวนานมีโอกาสมาซ้อมก่อนหน้านี้ ก็ไม่มีโอกาสติดมาในชุดสุดท้ายผมเชื่อว่าเราควรจะให้ความมั่นใจกับเทคในเกมนัดสำคัญแบบนี้อีกหนึ่งมุมมองของผมนะผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เช่นเดียวกันหรืออาจจะเป็นฟิลิปโรเลอร์ก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าฟิลิปเองก็เล่นแบ็กซ้ายอยู่กับการท่าเรืออยู่แต่ทางขวาเนี่ยทริสตองโดต้องมาแล้วนะครับน่าจะเป็น choice สองต่อจากนฤบดินทร์ในทัวร์นาเมนต์นี้แน่นอนแล้วส่วนคู่เซนเตอร์อันนี้น่าสนใจนะครับถ้ากฤษดากาแมนกับมาเนลทอมเบียเราเห็นความลงตัวแล้วก็การสอดประสานกันซึ่งมันเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆก็มีปัญหาอยู่บ้างเหมือนกันจากความผิดพลาดส่วนบุคคลแต่สุดท้ายเนี่ยฟุตบอลมันไม่ได้มีอะไรแน่นอนแล้วก็สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับตำแหน่งผู้เล่นเกมรับคุณดีสิบครั้งพลาดครั้งเดียวคุณก็ถูกจับจ้องแน่นอนมันปฏิเสธไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนไหมล่ะครับไหนๆก็มีโอกาสแล้วปวีกับเอเลียสเราก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดไม่ได้มีตัวประคอง กับผู้เล่นที่เล่นได้อยู่แล้วอย่างทอมเบียหรือแม้แต่กฤษดากาแมนที่พุ่งขึ้นมาก็ใช้เลยครับจะได้ตอบคำถามแฟนบอลไปด้วยนะครับว่าสิ่งที่มันเคยเป็นในอดีตของเอลิสดอลเลาะกับปัญหาการรับมือกับการเล่นลูกเท้าที่อาจจะไม่ค่อยดีการจัดการกับความเร็วของแนวรุกคู่แข่งที่มีปัญหาแล้วก็ลูกกลางอากาศที่จริงๆแล้วเนี่ย บอลที่บอกว่าชัวร์จากการโหม่งดีๆของเขาเนี่ยเอาตรงๆบางจังหวะกับการเล่นในลีกก็ยังมีจุดที่ต้องปรับแก้ไขแต่แน่นอนแหละครับถ้าไม่ให้ความมั่นใจเขาเขาก็จะก้าวข้ามไปไม่ได้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่อาจจะตอบโจทย์ด้วยรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็ต้องเจอกับแนวรุกของสิงคโปร์หรือแม้แต่กองหลังอย่างอิรฟานฟันดี้ที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีส่วนปวีเองนะครับก็คงต้องยกระดับตัวเองเหมือนกันหลังจากที่มีโอกาสติดทีมชาติมาก่อนหน้านี้ในบางช่วงแต่ก็ยังไม่สามารถขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงได้ดังนั้นเนี่ยนะครับเกมรับเสี่ยงหน่อยแต่สุดท้ายเนี่ยอาจจะได้ผู้เล่นดีๆเกิดใหม่ขึ้นมาให้นามทีมชาติก็มีความเป็นไปได้ส่วนคู่กองกลางมิดฟิลด์เนี่ยนะครับวิรเทพป้อมพันธ์ต้องมาแล้วนะครับเท้าซ้ายแทนที่ตำแหน่งของทางพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลได้เลยแล้วก็ขวาเป็นธิติพันธ์พ่วงจันทร์โอกาสได้โชว์เต็มๆแล้วก็ด้วยวิธีการสไตล์การเล่นผมว่าธิติพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์การเคลื่อนที่ในระบบ สี่ สี่ สอง ไดมอนด์แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เล่นเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือแม้แต่ สี่ สาม สาม ผมเชื่อว่าธิติพันธ์ไม่ได้เป็นรองใครในทีมชาติชุดนี้นะครับและก็อาจจะได้เห็นอีกหนึ่งสไตล์สำหรับการ intercept บอลซึ่งเป็นจุดเด่นของเขาแล้วก็ปล่อยให้วีระเทพเนี่ยครองบอลคอยเปลี่ยนจังหวะเกมดึงช้าดึงเร็วส่วนสามประสานในเกมรุกนะครับซ้ายเป็นสุประโชคสารชาติขวาศิวกรเตียตระกูลอันนี้ผมก็อยากเห็นลงเล่นสักทีนึงนะครับและผมคิดว่าถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องของอาการบาดเจ็บหรือการเป็นไข้เฟยควรจะได้โอกาสกับเกมเกมนี้ครับเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองก่อนจะเป็นตัวเลือกสำคัญอาจจะมาแรงแซงทางโค้งในช่วงรอบรองชนะเลิศก็มีความเป็นไปได้สำหรับการถูกเปลี่ยนเป็นจิ๊กซอว์เพื่อที่จะพลิกเกมไม่ว่าเราจะขึ้นนำคู่แข่งอยู่หรือว่าตามหลังก็ตาม ผมว่าด้วยมาตรฐานของศิวกรเตียตระกูลในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมากับเชียงรายยูไนเต็ดมันตอบโจทย์สำหรับคนดูบอลลีกต่อเนื่องผมเชื่อว่าถึงเวลาของศิวกรในเกมนี้แล้วนะครับตัวรุกถ้าเกิดต้องพักเจชนาทิพย์ในมุมมองผมก็ต้องวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนี่แหละครับแล้วก็สำรองควรจะเป็นปกเกล้าอนันต์มีโอกาสได้โชว์บ้างส่วนกองหน้าตัวเป้าสุภชัยใจเด็ดถึงเวลาสักทีแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าไม่เอามุ้ยลงนี่แหละครับคนที่ต้องยิงประตูแทนที่และผมเชื่อว่าถ้าเล่นกองหน้าเดี่ยวโอกาสที่ปักอยู่ในกรอบเขตโทษของสุภชัยน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับเขาหลังจากที่ก่อนหน้านี้พอเล่นหน้าคู่เนี่ยสุภชัยจะมีหน้าที่เหวี่ยงไปซ้ายทีขวาทีทำให้เขาไม่ได้โฟกัสในการที่จะมีเวลาอยู่ในกรอบเพื่ออ่านทางบอลต้องยิงให้ได้นะครับอาร์มเพราะว่าจะเป็นส่วนสำคัญถ้าเกิดมุ้ยโดนจับตายในรอบรองชนะเลิศตัวที่จะพลิกเกมก็คือสุภชัยใจเด็ดเนี่ยแหละครับต้องให้ความมั่นใจกับเขาในเกมนี้แล้วผมก็เชียร์ให้เขายิงประตูแรกให้ได้สักทีสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับนี่คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผมเชื่อว่าซ้อมน้อยแต่ไม่ต้องปรับอะไรกันมากเพราะว่ามันเป็นแผนหลักๆของทีมในไทยลีกถ้าไม่ใช่สาม ห้า สองก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ณปัจจุบันนะครับบางคนอาจจะแปลงร่างเป็น สี่ ห้า หนึ่ง เป็นอะไรก็ว่าไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกองหน้าเดี่ยวก็จะเป็นอีกหนึ่งแท็กติกสำหรับฟุตบอลในยุคใหม่ที่ค่อนข้างจะนิยมใช้กันแล้วก็ไม่ต้องเรียนรู้อะไรกันมากเพราะว่าตำแหน่งมันปักอยู่แล้วนะครับอาจจะมีสลับกันในบางช่วงบางตอนด้านข้างแต่ว่าตรงกลางเนี่ยมันก็จะยืนแทนตำแหน่งกันค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วเอาละครับนี่คือแผนที่ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ส่วนหนึ่งแผนนะครับถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยผมเชื่อว่ามันก็ต้องเป็น สี่ สาม สาม หรือว่า สี่ หนึ่ง สอง สาม ตามวิธีการยืนท่านนับเป็นลายในการยืนนะครับมันจะมีทั้งหมดสี่ลายด้วยกันถ้าไม่นับประตูก็เอาเป็นว่าแต่ละตำแหน่งหน้าตาจะออกเป็นอย่างไรผมก็ยังคงยึดจากแกนของ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่ผมเชื่อว่าต้องมีสำรองลงมา rotation เป็นหลักเพราะว่ามันจะได้ใส่สำรองในเกมเนี่ยเจอสิงคโปร์เนี่ยเป็นผู้เล่นชุดหลักในกรณีที่เกิดเพลี่ยงพล้ำหรือว่าอาจจะยัง ศูนย์ ศูนย์ อยู่และเราต้องการปิดเกมโดยการเอาชนะก็ใส่ตัวหลักลงไปในช่วงท้ายคือมันคิดได้หมดนะครับอาจจะเป็นตัวหลักประเดิมก่อนแล้วก็เอาสำรองเปลี่ยนลงไปทีหลังแต่ว่าการเปลี่ยนในห้าตัวเนี่ย ผมว่ามันสำคัญที่การออกสตาร์ทถ้าคุณออกสตาร์ทแล้วคุณให้ความมั่นใจกับเด็กและเด็กครองบอลได้แล้วก็ค่อยๆนะครับเพิ่มวิธีการเล่นไปเรื่อยๆระหว่างเกมด้วยคุณภาพของตัวที่มีอยู่คุณก็เห็นอยู่ว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่ผมจัดไปจริงๆแล้วมันไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับประตูแล้วก็แผง back four เนี่ยแทบไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาทิสตองโดพักแล้วอยากลองฟิลิปโรเลอร์ก็สามารถเอามาเล่นแบ็คขวาได้ครับตรงนี้แล้วก็อาจจะใส่ พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับก่อนนะครับเพื่อที่จะจัด shape ให้ทีมมันลงตัวมากยิ่งขึ้นเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้เล่นใหม่ๆที่ไม่ค่อยมีโอกาสลงสนามในรายการนี้แล้วก็ปั้นเอาวีรเทพป้อมพันธ์ไปเล่นตัวรุกด้านบนกับทางธีติพันธ์พ่วงจันทร์ผมว่าสามคนนี้สไตล์มันค่อนข้างจะแตกต่างกันชัดเจนนะครับแล้วมันก็สามารถหมุนเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ได้ด้วยก็คือถอยทางธิติพันธ์มายืนมิดฟิลด์ตัวรับกับพิธิวัฒน์แล้วก็ดันวีรเทพไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกส่วนปีกสองข้างนะครับบดินทร์ผาลาทางซ้ายปฐมพลทางขวาซึ่งจริงๆเนี่ยทั้งสองคนก็เล่นสลับไปมาอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ได้ตายตัวสำหรับฟุตบอลสมัยใหม่และก็กองหน้าตัวเป้าผมยังเชื่อว่าถ้าจะออกสตาร์ตตัวจริงในเกมนี้โอกาสยังคงเป็นของสุภชัยใจเด็ดอยู่นะครับส่วนในกรณีที่แผนนี้แล้วก็ผู้เล่นที่ผมคิดว่าจะมีโอกาสลงในการเจอกับสิงคโปร์มันดีขึ้นมาทั้งที่เป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่โอกาสของอีกหนึ่งคนที่จะได้ลงแน่ๆแต่เราต้องขึ้นนำก่อนนะครับขึ้นนำแล้วก็แน่ใจว่าช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยสิงคโปร์โหมมาเราเอาอยู่และเด็กคนนี้ควรจะมีโอกาสได้เล่นในทีมชาติชุดใหญ่จากฟอร์มที่ดี ในฟุตบอลไทยลีกนั่นก็คือเจนภพโพขีครับ ก็เนี่ยแหละครับก็จะครบทุกคนเลยสำหรับนักเตะยี่สิบแปดคนแล้วก็จะปิดจ็อบสมบูรณ์ตามที่มาโน่โพกิ้งได้บอกว่าจะให้โอกาสทุกคนได้ลงสนามในทัวร์นาเมนต์นี้จากนั้นแน่นอนครับถ้าชุดนี้เล่นดีเกิดชนะสิงคโปร์ขึ้นมาหรือว่ามีแต้มเด็กทุกคนก็จะมั่นใจมากยิ่งขึ้นแต่ผมเชื่อว่าไทยหวังถึงชนะไม่ว่าส่งชุดไหนก็ตามนะครับต้องการให้บรรยากาศมันฮึกเหิมก่อนที่จะแข่งขันในรอบรองชนะเลิศซึ่งยังไม่รู้หรอกครับว่าอีกฝั่งหนึ่งผลการแข่งขันมันจะเป็นอย่างไรเพราะว่าเราจบโปรแกรมวันเสาร์ช่วงทุ่มครึ่งวันรุ่งขึ้นวันอาทิตย์ ต้องลุ้นกันต่อนะครับในสาย บี ทีมอย่างเวียดนามเล่นเกมสุดท้ายเจอกับกัมพูชาเวียดนามชนะก็เข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม แต่ถ้าเกิดว่าเวียดนามเกิดอันเสมอขึ้นมาผลอีกคู่หนึ่งนั่นแหละครับมันก็จะมีการแซงกันขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแทนคู่ระหว่างอินโดกับมาเลเซียซึ่งคู่นี้ออกเสมอนี่ยากเลยนะครับต่างฝ่ายต่างต้องการสามแต้มเพื่อที่จะไม่ใช่เพียงแค่ลุ้นเข้ารอบแต่ต้องการจะลุ้นเป็นอันดับหนึ่งไกลๆเหมือนกันเพราะเขาก็เชื่อกันว่ากัมพูชาเนี่ยก็จะเล่นเต็มที่เจอกับเวียดนามเพราะเคสเกะฮอนดะก็บอกกันนะครับว่าเขาอยากจะให้กัมพูชาเนี่ยได้สู้เพื่อพัฒนาทีมจริงๆแล้วการเจอกับเวียดนามมันก็เหมือนกับหลายๆทีมที่เจอไทยอะครับเขาก็อยากจะเห็นว่าศักยภาพของนักเตะเขาสามารถที่จะสู้กับทีมหัวแถวในอาเซียนได้ดีแค่ไหนซึ่งเวียดนามณวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าผลงานของเขามันดีในระดับเอเชียถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทีมยักษ์ใหญ่ เหมือนกับที่ไทยเนี่ยเคยผ่านเข้าไปเหมือนกันแต่ชั่วโมงนี้นะครับเราเจอกับเวียดนามมันก็เป็นศึกที่น่าสนใจและผมเชื่อว่าทุกทีมก็อยากจะล้มเวียดนามเหมือนที่อยากจะล้มไทยเช่นเดียวกันติดตามให้ดีนะครับโปรแกรมของทีมชาติไทยคิดเห็นอย่างไรกับผู้เล่นชุดนี้นะครับก็ยังสามารถจะแลกเปลี่ยนคอมเมนต์กันเข้ามาได้ในช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของคิดไซด์โค้งกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับตอนนี้โอ้โหยอด Subscribe ยอดวิวผมตกใจมากนะครับแฟนบอลมาจากไหนกันมาดูกันเยอะเหลือเกินนะครับแต่เอาเป็นว่าเอาใจช่วยนะครับทั้งฟุตบอลลีกตลาดซื้อขายนักเตะก็ติดตามที่ช่องทางของผมได้แล้วก็ทีมชาติไทยอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวบอลจบเรามาคุยกันต่อเชียร์บอลไทยในช่วงทุ่มครึ่งนะครับเพราะว่าช้างศึกเนี่ยเล่นเต็มที่ช้างศึกเล่นไม่เลิกเราก็จะเชียร์ไม่เลิกเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ